สวัสดีนะครับเพื่อนๆเกมเมอร์ที่น่ารักของผมทุกคนยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง PPZShin Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม douluodalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์อีกเช่นเคยนะครับ มีตู้สุ่มกาชาเข้ามาใหม่นะครับวันนี้ราชาเกลือสายฟรีจะมาสุ่มกาชาให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูการสุ่มกาชาของผมนะครับก็ฝากสนับสนุนช่องของผมด้วยการกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างของวิญญาจารย์ที่เข้ามาในวันนี้กันดีกว่านะครับเพื่อนๆนี่นะครับวิญญาจารย์มังกรขาวทะยานเกาะจตุรทิศนะครับ SSR ทัวร์ป่าซีนะครับ เป็นวิญญาจารย์สาย support ตัวเก่งนะครับวันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าผมจะได้วิญญาจารย์คนนี้เข้ามาใน ไอ ดี นี้หรือเปล่านะครับเราไปสุ่มกาชาสนุกสนุกกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้ผมจะสุ่มแค่เจ็ดสิบโลนะครับแล้วผมก็จะมาสุ่มกับกล่องรางวัลอีกสามกล่องข้างล่างนะครับเรามาลุ้นกันนะครับว่าผมจะได้วิญญาจารย์คนนี้มาใน ไอ ดี นี้หรือเปล่านะครับเราไปลุยกันที่ multi แรกกันเลยดีกว่านะครับ มาลุ้นกันครับเพื่อนๆโอ้โหอะไรครับเนี่ย
Nope.
multi แรกประเดิมกันด้วยเกลือสีม่วงแบบนี้เลยเหรอครับ
我御风而来，伴你看遍花开。
安心的躲在我的背后。立志一族，愿为。
赤火灼。
มา multi แรกก็เกลือกันเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ multi ที่สองกันดีกว่านะครับ multi นี้ผมจะเห็นสีทองไหมมาลุ้นกัน
Nope.
โอ้โห หนักกว่า multi เมื่อกี้ครับเพื่อนๆมาแค่หนึ่งม่วงเองนะครับใน multi นี้
我的毒无药可。
ชัดเจนเลยครับสอง multi แรกก็เอาเกลือกันไปแบบเต็มคาราเบลเลยนะครับเราไปต่อกันที่ multi ที่สามกันดีกว่านะครับเพื่อนๆ ได้เกลือไปสอง multi แล้ว multi นี้คงจะได้ทองนะครับ โอ้ยเหมือนเดิมครับ multi นี้ก็ม่วงเดียวเกลืออีกแล้วครับ เอาจริงที่ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ใหม่ที่ยังไม่เคยสุ่มตู้ไหนมาก่อนเลยนะครับแล้วก็สุ่มวันแรกที่ตู้เข้ามาในเกมเลยนะครับเกลือไปสาม multi ติดแล้วครับเพื่อนๆไปต่อกันที่ multi ที่สี่กันเลยดีกว่าครับ multi นี้ขอมีโอกาสเห็นทองหน่อยแล้วกัน
Nope.
โอ้โห หนักกว่าสาม multi แรกครับเพื่อนๆฟ้าล้วนเลยครับโอ้โหสุดจริงอย่างเกลือเลยนะครับแต่ยังไงก็ต้องไปต่อไปต่อกันที่ multi ที่ห้ากันเลยดีกว่าครับ ท้อแท้จริงๆนะครับจะมีโอกาสได้เห็นทองกับเขาไหม โอ้เพื่อนๆทองมาแล้วครับ แต่เงาแบบนี้
我定不负家族，不负荣耀。
โอเคครับมังกรเหมือนกันแต่เป็นมังกรคนละตัวที่ผมอยากได้นะครับเพื่อนๆ อย่างท้อเลยนะครับอุตส่าห์ได้ เอส เอส อาร์ มาทั้งทีก็หลุดเลทไปซะไกลเลยนะครับไปต่อกันที่ multi ที่หกกันดีกว่าครับเพื่อนๆ โอ้โหเกลืออีกแล้วครับเพื่อนๆ multi นี้
神枪之象无间，立之一族。
冰雪。
ไปลุ้นกันที่ multi สุดท้ายนะครับว่าผมจะได้ตัวมังกรหน้าตู้หรือเปล่านะครับ เจ็ด multi จะได้ เอส เอส อาร์ เดียวจริงๆเหรอมาดูกัน โอเคครับมีทองมาอีกหนึ่งครับแต่เงาแบบนี้โอ้โห
神枪之
เงาแบบนี้ไม่ต้องสืบเลยครับว่าเขาคือใครแม่นางคนนี้ก็คือ
别挡在我面前，除非你想变成焦炭。
มังกรสาวหลิวเออหลงเป็นมังกรอีกแล้วนะครับแต่คนละมังกรกันนะครับผมอยากได้มังกรขาวไม่ใช่มังกรแดง
我永远是史莱克。
โอ้โหเกมเล่นตลกอะไรกับผมเนี่ยครับมังกรได้มาสองตัวนะครับมังกรน้ำเงินทรราชหนึ่งมังกรแดงหนึ่งแล้วมังกรขาวผมอยู่ที่ไหนครับ จี เอ็ม เอาละครับเดี๋ยวเราไปรับรางวัลในการสุ่มเจ็ดสิบโลก่อนดีกว่านะครับยังมีโอกาสสุ่ม เอส เอส อาร์ ได้อีกสามตัวจากกล่องสุ่ม เอส เอส อาร์ นะครับ โอเคเรารับกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ไปสุ่มอีกสามครั้งเพื่อลุ้นกันนะครับว่าผมจะได้มังกรขาวจากกล่องสุ่มหรือเปล่านะครับมาดูกันที่กล่องแรกกันดีกว่านะครับมังกรขาวมา โอ้โหโอเค มังกรขาวมาแล้วครับ ตัวนี้แหละครับ จี เอ็ม ที่ผมอยากได้ สุดยอดนะครับ เจ็ดสิบโลไม่ได้แต่ได้จากกล่องสุ่มแทนนะครับ ไปต่อกันที่กล่องที่สองดีกว่าครับ ดูว่าผมจะได้มังกรขาวอีกไหม
在下蛇龙，
โอ้โห ไม่ได้นะครับ
将。
เซอร์หลงนะครับ มาต่อกันที่กล่องที่สามกันเลยดีกว่านะครับ มาลุ้นกันว่าผมจะได้มังกรขาวอีกตัวไหม
只有练强，
โอ้โห ขาวจริงๆครับแต่เป็นพยัคฆ์ขาวนะครับ
才能保护自己在。
ไม่ใช่มังกรขาวนะครับ เอาละครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการสุ่มตู้กาชาวิญญาจารย์มังกรขาว เจ็ดสิบ โลนะครับ แล้วก็การเปิดกล่องสมบัติสุ่ม SSR อีก สาม กล่องนะครับ สรุปแล้วนะครับ เจ็ดสิบ โลได้มังกร สอง ตัวไม่ใช่มังกรขาวนะครับ แต่ดันได้มังกรขาวในกล่องสุ่มสมบัติแทนนะครับผม ผมอยากได้มังกรขาวมาใน ไอ ดี นี้มากๆเลยนะครับ เพื่อนๆชอบมังกรขาวกันไหมนะครับ อย่างสวยเลยนะครับ ผมก็แปลกใจนะครับ เพราะปกติแล้วนะครับ เวลาผมสุ่ม ไอ ดี ใหม่นะครับ ที่ไม่ค่อยได้สุ่มตู้ไหนมาก่อน จะได้ตัวหน้าตู้ในการสุ่มค่อนข้างง่ายนะครับ แต่ เจ็ดสิบ โลของผมไม่มีเงาของมังกรขาวเลยนะครับ เกลือมากๆเลยนะครับ โชคดีมากๆที่ได้มาจากกล่องสุ่มสมบัตินะครับผม เพื่อนๆที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันสนับสนุนช่องของผมด้วยการกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วเพื่อนๆก็จะได้ชมการสุ่มกาชาสนุกๆนะครับ จากช่องของผมนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสุ่มตู้มังกรขาวก็ขอให้สุ่มได้ไวๆไม่เกลือนะครับ และเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีนะครับ เพื่อนๆเกมเมอร์ทุกคน